สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
สวัสดีคร
ครับ
ยินดี
บ
บ
ต้อนรับเข้าสู่ Channel Fanboy จ้า และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมา recap Good Old Days ใน อี พี ที่ เก้า Love Wins กันแล้วครับผม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
โอโล
เอ้ย
เริ่มเหรอ เรื่องอะไรก่อน
เอาประเด็นที่มันเพิ่งจบก่อนก่อนเลยไหม
เอาว่าไป
อ่ะ
ได้
ค้างคาเมื่อกี้เลย
ค้างเลย
ยังไง
อืม
เข้าใจ
เขาเอางี้ มันต้อง มันเหมือนมันต้องแบ่งเป็นสองฝั่งนะ
อืม
ฝั่ง ฝั่งมิว กับ ฝั่ง ชื่ออะไรนะ
แมว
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 เราเข้าใจมิวอ่ะ
แล้วเราก็เข้าใจแมวว่ะ
เข้าใจมากๆด้วย
พี่ก็เข้าใจแมวอ่ะ
เออ
พี่เข้าใจทั้งสองคนพูดเลย
เออ
เออใช่
คือมันเป็น
มัน
มันเป็น fact ของการทำงานกับอีกคนหนึ่งที่งานงานงานเป็น boss กับอีกคนหนึ่งการเป็นหัวหน้ามันไม่เท่ากันอ่ะแล้วความรับผิดชอบมันคนละแบบอ่ะ
จริง การเป็นบอสเนี่ยมันต้องแบบ คอยดูให้ทุกอย่างมันไปได้ด้วยดีไง
เออ
อืม
แต่การเป็นหัวหน้าคือการที่จะต้องมานั่งทำในสิ่งที่แมวทำอ่ะ
อืม ก็คือเหมือนมันเป็นงานตัดต่อด้วยอะเนาะ แล้วเด็กอาจอาจจะยังปล่อยให้เด็กใหม่ฉายเดี่ยวไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นงานสำคัญด้วยอะไรเงี้ย ก็เข้าใจ ก็เข้าใจ หัวหน้าแบบเนี้ยหัวหน้าที่แบบต้องคุยคุมงานเองก่อน แต่ก็เข้าใจ
มิวก็เข้าใจ
จริง
ทางฝั่งมิวอืมมิวก็คืออ่ะ
ว่าสำคัญนะเว้ย
ก็ในเมื่อเวลางานบอกว่างานทำงานถึงห้าโมงครึ่งฉันเสร็จงานของฉันแล้วฉันก็เลิกงาน อะไรอย่างงี้
คือ
แล้วก็จบอะไรเงี้ย
เรา ที่ผ่านมาก่อนที่มิวจะระเบิดอ่ะเราเห็นว่ามิวเก็บเก็บและให้อภัยและไม่เป็นไรมาตลอดไง
อืม จริง
อืม
ๆอืม
แต่ไม่ใช่ว่ามิวไม่รู้สึกนะ
อืม
รู้สึก
รู้สึกรู้สึกทุกคนรู้สึกไง
อืมแล้วมิวก็พยายามแบบคือเราว่ามิวแบบพยายามเข้าหาแมวจน จนไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
อืม
สมัครงานในตึกเดียวสมัครงานตึกเดียวกันแล้ว
อืม
เข้าใจโอเคแต่ขอแค่วันเนี้ยที่เป็นวันเกิดของฉันน่ะ
วันเดียวเนาะเหมือนประมาณ
ใช่
คือ
ว่าไปด้วยกันพร้อมกันไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไปรอที่ร้าน
อ่า
ก่อนแต่ไปทำให้เสร็จเออ
คือมิวถอยจนถอยเออยอม
ถอยจน
คือ
ยอม
ถอยจนสุดแล้ว
คือสำหรับพี่นะพี่มองว่าในโจทย์อันหนึ่งคือ ในเรื่องต้นเรื่องในมุมมุมหนึ่งเนี่ยเรื่องเนี้ยแมวผิด
อืม
เราต้องเรียกว่าผิดกับถูกแล้วกันคือคือมันไม่มีสีเทาอ่ะ
อือหือ
ผิดก็คือผิดถูกก็ถูกถูกหนึ่งคือ
อืม
แมวลืม
อ่า
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความสำคัญคือบางทีคนเรามันเรื่องมันคือเรื่องเล็กมากนะแต่มันโคตรสำคัญอ่ะ
อืม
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 ถูกป่ะเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นความรู้สึกแหละมันเหมือนกับความใส่ใจลดลง แล้วเอาไปเทในเรื่องบางเรื่องซึ่งจริงๆถามว่าบริหารจัดการได้ไหมในฐานะหัวหน้าทำได้มึงไม่ใช่ลูกน้องเหมือนกับณวันแรกที่หัวหน้ามาสั่ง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 
อืม
เราไม่มีสิทธิ์ดิ้นไปไหน
อืม อืม
ทุกอย่างอยู่บนการจัดการทั้งสิ้น แต่เลือกที่จะใช้วิธี วิธีเนี้ย ผลลัพธ์มันก็เป็นแบบเนี้ย
อืม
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 ใช่อย่างที่พี่เอกบอกอ่ะ คือวันนี้มันไม่ใช่วันอะไรไงมันเป็นวันสำคัญ ปีหนึ่ง
ก็
<coughs>
มีวันเดียวอ่ะ
อย่างที่พี่เอกว่านั่นแหละแมวลืมแหละเพราะว่าถ้าแมวไม่ลืม
อืม
เออ
คิดว่าแมวบริหารจัดการได้
ใช่
จริงจริงงานก็สำคัญแต่ว่ามันมันน่าจะมีเวที่ทำให้มันดีกว่านี้ได้
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ถึงแม้ว่าเราจะรู้ตอนนั้นก็ตามบางทีแบบเอ้ยอันนี้น่าจะยังไม่สำคัญพอที่จะ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้อะ
โพสต์โพนออกไปก่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้อะ ลูกน้องบอกว่าต้องตัดให้เสร็จภายในทุ่มหนึ่ง
อืม
แต่นี่ กว่าแมวจะไปถึงร้านน่ะ
จนร้านปิดแล้วสั่งพิซซ่ามากินอีก
รอไปร้านปิดอ่ะ เออแต่มีมาสั่งพิซซ่ามากินอย่างเงี้ย
มันก็ไม่
เราก็ไม่รู้
มันก็
ถูกแหม
อ่ะเออมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเองนะจริงๆแล้วตอนตัดอ่ะ
อ่ะ คือส่วนตัวนะสมมติว่าเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเราต้องรีบไปแล้วจริงๆอ่ะเราจะไม่มีอารมณ์มานั่งเซลฟี่กับ อีน้อง
ถูก
ลูกน้องนะ
อืม
ใช่
เรา
อืม
คือเออเราจะหนูติดจัดแล้วจะแบบเริ่ม
ตรวจ
panic แล้วเริ่มมือไม้เริ่มเดิน่เริ่มอะไรแล้วอ่ะ
ใช คือตรวจงานเสร็จปุ๊บกูต้องลุกเลยอ่ะอ่ะ
อืม
ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เวอร์ชันที่แบบว่ายังอุตส่าห์ณตรงนั้นมาแล้วซึ่งเป็น
อืม
เรียกพิซซ่า
เราเป็น มิวนะ ระเบิดลงไปแล้วนะ
อืม คือมันยังมีความแบบยังเลี้ยงพิซซ่าลูกน้องอยู่อ่ะมันมันไม่ได้อ่ะ
เอาจริง
เผลอเผลอฉัน
แล้วฟางเส้นสุดท้ายของมิวอ่ะ ที่คำว่าเบื่อ
อืม
อันนั้นคือเส้นสุดท้ายเลยแล้วนะ เราเบื่อว่ะนั่นน่ะ
ใช่
เผลอเผลอแอบแอบคิดอย่างเงี้ยนะ
เอาจริงๆไม่ไม่ไม่เฉพาะมิวหรอกทุกคนแหละ ถ้าได้ยินประโยคนี้เข้าไปอ่ะเราตามง้อมานานหลายปีแล้วเราเบื่อ
แต่เรายังไม่เห็นระหว่างทางไงว่ามิวทำอะไรให้แมวเบื่อ
คือมัน อืม
อืม
มันก็คือความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะถ้าคนที่พูดคำเนี้ย
อืม
ใช่
จริงๆแอบคิดเหมือนกันนะ ว่าบิวอ่ะ น่าจะมีแผนการอะไรสักอย่าง อาจจะชอบแมวอยู่ด้วยหรือหรือเปล่า
วิวอ่ะชอบ ชอบแมวชอบแมวเพราะจำได้ตอนดู trailer
อ๋อเหรอแล้วก็เลยพยายามจะดึงเชงแล้วก็แบบว่านู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อาจจะแสดงตัวให้เห็นน่ะ
อ่าอะไรอย่างนั้น
อืมอืม
นี่คิดว่าแบบนั้นคือพยายามแสดงตัวให้อยู่ในสายตาของมิวตตลอดเวลาว่าตัวเองอยู่กับแมวอ่ะ
อาจจะแบบว่าเอ้ย
เพราะเรารู้สึกว่าคือถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะคนแบบแมวที่ผ่านอุปสรรคมามากมายทั้งฐานะทั้ง
เหมือน
ทั้งทางบ้าน ทั้งใดๆมันไม่น่าจะมาตกม้าตายกับเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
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 คิดว่าแมวอ่ะต่อไปแล้วแหละแต่ว่ายายนั่นน่ะจะต้องแบบว่า
เธออย่าเพิ่งไปใส่ร้ายเขา
เลี้ยงนี่หน่อยสิคะหิวนู่นนี่อ่ะ
เออ นี่เธอเข้าข้างแมวออกนอกหน้าไปนะ
<laughs>
อืม อืม
ฉันต้องเข้าข้างมิวแล้วฉันไม่เข้าข้างแมว
หาหาข้อแก้ตัวให้แมวอยู่
อืม
อืม
พี่ปอล่ะยังไง
ทีมไหน
ทีมวิน
พี่ พี่ใช่ไหม พี่ พี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจทั้งสองฝ่าย เข้าใจความรักแบบความรักแบบเนี้ยคือต่างฝ่ายต่างไม่ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะ
อืม
อืมคือก่อนหน้าเนี้ยจะเป็นอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันมันมันอยู่ในช่วงของมันอยู่ในช่วงของแบบ ฉันให้เธอเธอ
ฮันนีมูนเฟสเนาะ
โปรโมชั่น
โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
โปรโม
อืม
คือ
ชั่น
อืม
เออมันเป็นช่วงโปรโมชั่นแล้วก็มันคือ
อืม
มันเหมือนเหล็กเนาะความรักมันก็เหมือนเหล็กอ่ะคือถ้าไม่แบบไม่ ถ้าปล่อยอย่างที่มิวบอกอ่ะถ้าปล่อยอ่ะมันก็คือสนิมที่มันคอยกัดกินอ่ะเนื้อเหล็กอ่ะ คือมันไม่ได้ขัดอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดสนิมได้แล้วสนิมเนี่ยมันเกิดขึ้นมันไม่รู้ตัวนะ
อืม
นึกออกไหมแต่ว่ามันปล่อยไปนานๆคือแบบว่า
อืม
สนิมทั้งนั้นน่ะ เออคือความรู้สึกแบบว่าพี่ก็เลยเข้าใจว่าเอาเข้าจริงแล้วมันปัญหามันไม่ได้ มันไม่ได้ผูกไม่ได้ถูกพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกแค่อยู่ถูกแก้อย่างตรงจุดของทั้งสองคนมันก็เลยเหตุเกิดเหตุแบบเนี้ยขึ้น
อืม
คือ
อืม
เมื่อเมื่อความรักมันเดินจูงมือกันไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่ง เอออะไรอย่างเงี้ยมันจุดมันถึงจุดแยกอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่รู้นะว่าในอนาคตเขาจะมีจุดเชื่อมกลับมาใหม่หรือเปล่าหรือว่าเขาจะแก้ปมตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเหมือนบางทีเนาะ
อืม
ห่างกันมันก็จะเห็นมันก็จะเห็นอะไรมากขึ้นเช่นห่างกันออกไปปุ๊บเราก็จะได้เห็นในใจเราว่าเออว่ะ เราเราเหงาว่ะไม่มีคนนี้เข้ามาแบบจู้จี้จุกจิกนั่นนี่นู่นทำนี่ทำนู่นให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเออมันหายไปว่ะหรือแบบ เออ
ไม่มีก็ดีละ
พอเออพอไม่มีเธออ่ะคือคือสังเกตไหมว่าตอนที่เรามีแฟนเนี่ยเราจะไม่มีเพื่อน ช่วงโปรโมชั่นนะ
อืม
ช่วงโปรโมชั่นนะ
อืมอืม
อ๋อฉันไม่รู้สึกหรอกเพราะฉันไม่เคยมีถูกไหมโอเคพี่ขอโทษ
อุ้ย
แรงมาก
<laughs>
ไม่ได้รู้สึกอะไรเจ็บปวดอะไรเลย
อ่ะแล้ว
เออเพราะว่า
อุ้ย no
พี่ปอนเอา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 ไอ้นี่เอาอย่างนี้เอาแค่นี้ก็ได้แค่เขาเจอติ่งคนใหม่อ่ะเขาก็ไม่มีเพื่อนแล้ว
อ๋อโอเค โอเคจริง
เออ
อุ้ย
อืม
เออโอ้ยเออโอ้ยโอ้ยยกกระบังว่ะ
อุ้ย
ก็
ไม่อยากจะบอกเพื่อนเยอะเลย
เดี๋ยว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 หน้านี้มาแล้วหน้ามีมาแล้ว
เออ หน้าเหยอะหน้าเหยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออประมาณและและ
ซึ่ง
เออ
อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนที่ใครพูดเมื่อกี้บอกว่าเราไม่รู้ระหว่างทางเนาะระหว่าง
ใช่
ใช
ทางที่จะมาถึงตอนนั้นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างด้วย
่
อืม
อืม
แล้วก็แล้วก็อืมมัน แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปสรรคคือความรักอ่ะมันมีอุปสรรคอยู่แล้ว แล้วอุปสรรค
อืม
อืม
แบบแบบอุปสรรคที่มันแบบว่า
ใช่
มากๆที่สุดก็คือเรื่องเวลาเนาะเพราะสองคนที่อยู่ด้วยกันมันอาศัยร่วมร่วมเวลาเวลาที่จะมาใช้ร่วมกันเนาะไม่ว่าจะมาเวลาที่อยู่ใช้ร่วมกันหรือว่าเวลาที่ได้มีอะไรร่วมกันอ่ะหมายความว่าต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ก็สามารถแบบโทรคุยทำกิจกรรมนั่นนี่นู่นแล้วที่สำคัญที่สุด
อืม
สองหัวใจเนี้ยมันจะต้องไว้ใจกัน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นแบบข้อระแวงที่มันเกิดขึ้นคนนี้ก็ระแวงเรื่องนั้นคนนั้นก็แบบว่ามาระแวงกูอะไรเรื่องนี้นึกออกปะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่รู้หรอกเพราะว่า
อืม
เอาเข้าจริงอ่ะไม่แน่แมวก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องน้องอะไรนะน้องเด็กน้องเด็ก
น้องวิวอะน้องเด็ก
วิว
เออ
ฝึกงานเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดอย่างนั้นกับฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้หรอกถูกปะ
อืมอืม
แรกๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยแต่
อืม
ก็ก็ มันเหมือนทุกคู่เนาะทุกคู่รักที่เรารู้สึกว่าความรักมันยังอยู่เราก็อยากให้ความรักมันมันเดินต่อไปอะ เนาะต่อให้เราเป็นคนนอกที่มองเราก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้วก็ทุกอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยก็ขอให้อุปสรรคมันพัดผ่านไปเนอะปะเออคือให้ให้ให้หัวใจได้เรียนรู้กันละกันพี่ว่า
อืมอืม
น่าจะโอเคคือ เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยเพราะว่าเป็นเป็นมาแบบทั้งเคยเป็นมาทั้งสองฝ่าย นึกออกมาคือ
แล้วก็คนเล่าเรื่องนี้ด้วยเนาะก็เป็นฝั่งของมิวไงเป็นฝั่งเล่า
ใช่อันนี้เป็น
ชีวิต
เรื่อง
ฝั่งของมี
คู่ไง
มิวเป็นคนเล่าอืม
ใช่ อืม
อืมเรา
อืม
พอมิว
เลยไม่รู้ฝั่งของแมว
ถูกถูกเราก็ไม่รู้จริงๆอันเนี้ยไม่รู้มันเป็นเหตุผลของเฉพาะคนเนาะแล้วก็เป็นเหตุผลของคนเฉพาะ คนคนนั้นด้วย
อืม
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 อืมแมวอาจจะแบบรู้สึกแบบอืมอะไรกับกูขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมเออ
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เพราะว่าแบบต้องโทรมาทุกวันเพราะว่าบางคนบางคนมัน เหมือนผู้หญิงบางคนเนาะคือแบบดีแทบตายผู้ชายดีแทบตายก็ไปหาแบบแบดบอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเธอแบบ
อืม
เออก็จริง
ไม่เร้าใจอะไรอย่างเงี้ยหรือแม่บางคนก็ผู้ชาย
เออก็จริง
นึกออกไหมคือผู้หญิงแบบโอ้โหดีแทบตายผู้ชายก็ยังไปหาเมียน้อยนึกออกปะ
อ่า
มัน
เออ
อ่า
เออมันไม่แซ่บมันไม่ได้ใจอะไรอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันอยู่ที่คนแหละพี่ว่าอืม
อืมอืมอืม
อืมทีเนี้ยอันเนี้ยคือปัญหาที่เราเห็นไงพี่ปอนถูกไหม
แต่เราแต่เรา ใช่ใช่
ใช่
นอกจากปัญหาที่เราเห็นในวันนี้อะมันก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายเลย ใน อี พี นี้ อย่างแรกเลยไหนๆพี่ปอนก็มาละ การแสดงแพทกวินหน่อยมา
ฉันเกลียดฉันพูดจริง
ฉากในฉากในห้องเรียนเนาะ
ชอบสายตามากเลยนะ
ตอนขอแต่ตอนที่เขาสวมแหวนน่ะ
เธอเกลียดอะไรไหนเธอพูดสิเธอเกลียดอะไร
ๆเกลียดการเล่นของวินหน้าเฉย
ใคร
เป็นหน้าเฉยที่ นึกออกไหมตอนที่คุยกันน่ะกับกับกับแพทในห้องเรียนน่ะ
อืม
คือนั่นคือสามารถทำไม่ใช่คือในชุดครุยเนาะในห้องเรียนที่กำลัง
อืม
อืม
แบบว่าเป็นแบบ เหมือนแบบจะบอกเลิกแต่ว่าแบบไม่ไหวไม่มิวไม่ไหวอะไรเงี้ยซึ่งมันมันสามารถตีความได้ทั้งสองแบบคือ
อ่า อ่า
อืมอืม
เขาต้องการเปลี่ยนสถานะหรือว่าเปลี่ยนอะไรบางอย่างอ่ะนึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าจะ
อืม
อย่างเงี้ย คือน้องวินเล่นได้แบบ character ตัวเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นคนนิ่งๆเรื่อยๆเคยเจอไหมเหมือนแบบเพื่อนผู้ชายสักคนหนึ่งที่แบบ อืมได้อืมเอาดิไปดิเคยไหมคือแบบว่าคืออีนี่จะไม่เคยมีปัญหากับใครแต่มันจะเงียบ มันจะไม่จะไม่คนแบบอะไรนึกออกไหมคือให้ทำอะไรทำให้ได้หมดเลย แต่ว่ามันจะใช้เวลาหน่อยนะมันอาจจะไปแบบหนึ่งสองสามทำให้ได้เลยไม่ใช่แต่ว่ามันมันมันจอยกับเราทุกงานมันไปกับเราทุกที่ แต่ว่ามันก็จะอย่างเงี้ยคือแบบอืมได้ไม่ไม่ เราจะรู้สึกว่ามีมันอยู่แต่ว่าเราจะไม่รู้สึกว่ามันอยู่กับเราตอนนั้นว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกไหมจะอารมณ์แบบประมาณเนี้ยซึ่งซึ่ง
เหมือนความเคยชินเงี้ยเหรอ
เออคือพี่รู้สึกว่าใน character ของคนคนนี้คือเขาเป็นคนที่แบบ ไปเรื่อยๆอ่ะ มั่นคงกับความรู้สึกไปเรื่อยๆนึกออกปะเออแบบไม่ไม่แบบ ไม่เหมือนแบบพี่อะไรนะชัยอะไรนะชัยอนันต์อ่ะ
พี่ชัยอนันต์
เออที่แบบโอ้โหอืมอ่าอะไรเงี้ยคือแบบตัวเองต้องมาเป็นคนคนหนึ่งคนใดในสังคมหรือว่าแบบในบริบทแวดล้อมเขาต้องเป็นใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยคือ
อ่ะ
อืม
กับวินกับกับกับแมวไม่ใช่กับแมวแบบได้เขาทำได้เขา แล้วเราโตมาจากเนี่ยแล้วคือเราไม่รู้ไงว่าแม่แม่แบบมีมีปมอะไรที่มันจะมาแบบเนี้ยคือวินกับแม่งัดง้างกันมาแบบก่อนหน้านี้เท่านี้อะไรเงี้ยแล้วมันมาแสดงออก
อืม
ซีนนั้นซึ่งทำให้เรารู้สึกแบบ วินพร้อมอ่ะหมายถึงแมวพร้อมนะ นึกออกไหม พร้อมแล้วที่
อืม
จะจะจะมาถึง stage นี้โดยที่แบบไม่คิดว่าจะไปคุยกับแม่แล้วแม่จะปฏิเสธเขาอะ
อืม
เออ
อืม
แล้วออกมาดีมากในขณะที่ แพชญานิษฐ์เล่นแบบเล่นนิดเดียวเลยนะแต่ความรู้สึกพี่คือแบบว่าโอ้โหแม่งโคตรต่างเลยนะระหว่างแบบเส้นการแสดงที่มันเป็นแบบ พัฒนาการของตัวละครตอนที่เป็นเด็กมหาลัยกับตอนโตแล้วอะ
อืมอืม
ที่วิธีการพูดการใช้น้ำเสียงคือจริงๆแล้วว่าตัวละครมันเติบโตนะตัวละครมันเติบโตแต่ว่าในช่วงวัยที่เขาอยู่ในในชุดนักศึกษา กับช่วงวัยที่แบบเติบโตออกมาแล้วแบบมาทำงานแล้วอ่ะเขายังมีความเด็กแง้ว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 อยู่แต่ในความคิดมันเริ่มแบบเหมือนแบบ คือเขาเป็นอย่างเขาเป็นอย่างที่เขาบอกอ่ะ เขาโตมาในครอบครัวแบบนั้นนะแต่เขาไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นแบบครอบครัวนะ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ชอบคนละแบบ
เล่นเล่นนิดเดียวอ่ะ แต่ต่างเลยอะโอ้โหแบบ คือแพทดูเล่นเยอะเนาะดูกระจึงกระจังนั่นนี่นู่น acting เยอะออกนั่นนี่นู่นเยอะแต่ข้างในมันเล่นแบบ มัน solid มากอะนึกนึกภาพออกไหมมัน
อืม
solid
อืม
ก็
ในขณะที่มันเป็นความเป็นตัวละครนี้จริงๆอะ เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงแบบแง่แง่แง่เดี๋ยวเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบ มันโคตรจะมันโคตรจะจริงอะนึกออกไหม
อืม
กับผู้คนหนึ่งที่แบบ
อืม
in love กับผู้ชายคนนี้มากๆอะไรเงี้ยกับ
อืมอืม
กับแมวที่แบบอืมได้อืมจ้ะอืมโอเคเธออืมแล้วยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยมัน มันดูแบบโอ้โหโคตรจะแบบ โคตรจะจริงเลยอะ เล่นนิดเดียวแต่โคตรจะจริงเลยมันชอบชอบอันนี้จริงๆนะแล้วแบบโอ้โหแล้วบทตอนนั้นคือแม่เอ้ย
ใครร้องก็ไม่รู้ว่าใครนำก็ไม่รู้
เนอะมีมีมีนั่นแหละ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 คนนั้นแหละ
ปลาป้า
คนซ้ายหรือคนขวาแถวบนก็ไม่รู้ว่า
คนนั้นแหละ ขวา
คู่เนี่ย
ขวาเสียงนำมาก่อนซ้ายอะแค่แบบปิดหน้าเฉยๆ
นักร้องประสานเสียงเนี่ย
ซ้ายแค่ปิ
โซฟาแดง
<laughs>
ดหน้าแต่ขวาเนี่ยมีเสียง
โซฟาแดงอ่ะ โซฟาแดงอ่ะหลบกล้องด้วยไม่ให้ใครใครเห็น
ตามันคันตามันแบบ
จะร้องหลายคลิปมันจะไม่อด
พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้ามันเยอะตรงเนี้ยมันก็เลยต้องลงไปคันตา
โอเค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 
ไม่คือ
อ๋อเหรอ
คือ ในความ คือพี่ว่า ขอสารภาพโดยตรง
อืม
เรื่องก่อนหน้าผลงานของน้องวินเรื่องก่อนหน้าเนี้ย ไม่เห็นพัฒนาการการแสดงของน้อง ขอพูดตรงๆนะ
อืมอืม
แต่พอตอนเนี้ยเรื่องเนี้ย เล่นนิดเดียวเล่นน้อยนะเล่นน้อยมากนะเอาตรงๆเล่นน้อยนะแต่ใหญ่จังเลยอ่ะมันจริงอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่ในขณะที่มันเป็นแบบโอ้โหขยายเล่นขยายแบบคุณแม่ นึกออกไหม
อ่าไม่ได้แบบว่าเล่น
อืม
อ่
แม่คุณแม่เล่น
ใหญ่แบบ
า
ขยายเล่นสนุกแล้วแบบอ๋อ มาจากทิเบตเนาะ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แม่จะโอเวอร์นิดนึงเนาะอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่าแม่ก็เล่นเป็น character แม่จริงๆนึกออกปะ
เออ
ขณะที่น้องวินน่ะเล่นน้อยอ่ะแต่มัน
เออ
solid เหมือนกันอ่ะมันก็เลยรู้สึกแบบอุ๊ยตายแล้วน้องวินการแสดงเรื่องนี้ ดูนิ่งขึ้น พอนิ่ง
อืม
แล้วเราแล้วแล้วแล้วพลังการแสดงของตัวละครมันออก เออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นตัวละครที่ คมจังเลยอ่ะคือหมายความว่านิ่งเล่นนิดเดียว ไม่พอใจหรือสีหน้าหรือสายตาหรือหรือเสียง คือน้องวินเล่นสังเกตไหมน้องวิน down tone ลงมาจากเสียงปกติที่น้องวินใช้
ใช่
อืม
อืม
ช่องเสียงที่เลือกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเริ่มมีการดีไซน์ตัวละครแล้วนะ
ใช่
คนที่จะแบบว่าสามารถดีไซน์คือคนที่จะเริ่มคิดดีไซน์ตัวละครที่ตัวเองเล่นปุ๊บเนี่ยมันจะต้อง involve ไปกับ บท คืออินไปกับบทแล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นภาพมี stage imagery ชัดแล้วก็มันจะมีดีไซน์ของแต่ละช่วงตอนอะว่าแบบว่าเฮ้ยอ๋อพัฒนาการของตัวละครเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าการเล่าแบบเนี้ยแล้วก็การถ่ายทำมันไม่ได้เป็นฉากที่แบบหนึ่งสองหนึ่งจากหนึ่งไปสู่เออจากหนึ่งไปสิบนึกออกไหมมันอาจจะกระโดด
อ่า
อืม
แต่ว่าเขาต้อง
สลับปุ๊บปั๊บ
นั่นนั่นหมายความว่าเขาต้องเข้าใจทั้ง ทั้งทั้งตอนอะ ว่าเขาจะเล่นยัง
อืม
อืม
ไงแล้วเขาถึงจะแบบเลือกเล่นกับเลือกเล่นแล้วก็เลือกโตไปตาม character แล้วก็ช่วง time เวลาของช่วงเวลาของตัวละครนั้นๆอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องเนี้ยพี่เห็นน้องวินเต็มๆซึ่งพี่เห็นน้องวินจากการแสดงนิดๆหน่อยๆนะนิดๆหน่อยๆจริงๆนะเพราะว่าไม่ได้ออกเยอะมันไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่แบบโอ้อู้อ้าอู้ฮะฮะมีน้ำหนูน้ำหูน้ำตาสังเกตไหมน้อยมากเลยเล่นน้อยมาก
อืม
เลื่อยมากเสียงเลื่อยแทบจะไม่มีแบบ
อืม
มีดราม่ากับแม่เล็กๆน้อยๆนิดๆอืมนอกนั้นคือแบบอืม
อืม
แล้วแล้วจริงอ่ะรู้มันสร้างที่สำคัญที่สุดเลยนะพี่รู้สึกว่า พี่ได้รับความรู้สึกจริงจากน้องวินตอนเล่น อืมมวลการแสดงมันดีดีแบบดีมากจน หน่อยเดียวอ่ะเขาหยอดมาหน่อยเดียวอ่ะเขามันกระตุกความรู้สึกเราเลยอ่ะเพราะมันมาพร้อมบทนะ
อืม
บทที่ดีขนาดนี้มันคือแบบว่ามันเป็นบทที่ดีจริงๆนะเพราะว่ามันกำลังจะบอกเรื่องราวของความรู้สึกของคนสองคนบนโลกที่อาจจะเคยมีความรู้สึกแบบนี้กับเขาทั้งโลกก็ได้
อืม
อยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคนที่ตัวเองรัก อยากหา
อืม
ใช่
อะไรก็ได้อยากให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันมาในในบทแบบเนี้ยที่มันแบบ ไม่ต้องบทวิจิตรแต่มันเป็นบทที่มันเป็น realistic แล้วรู้สึกจริง
อืม
อืมโอ้รักซะยาวเลยคน
เข้าใจ
เข้าใจดี
ใช่
ก็
เนาะ
เห็นพอเห็นภาพเนาะนี่คือพูดถึงการแสดงเนาะขออภัย
ชัด ชัดเจนเหมือนจริง
เลิศ ชัดเจนแล้วก็จริงๆแล้วคือเรื่องเนี้ยที่เราดูมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเนาะคือสีเขาสวยแล้วก็จะมีนัยยะ
ใช่ <coughs>
แหวนช่อมะกอกอ่ะลด
คิดได้ไง
อืม
จริง
เนาะ
จริง
ใช่
ละเอียดละเอียด
คือ คือตอนแรกก็ตีความคือแบบว่าทำไมเป็นแหวนทรงนี้วะอะไรเงี้ยแต่พอแบบพอเป็น Love Witch อุ้ยตายแล้ว
อืม
วิช่อมะกอกมันแบบไอ้นี่ของชนะว่าเออว่ามันก็คงจะเป็นนะอะไรเงี้ยแล้วมันมาจริงๆเนาะคือแล้วมันให้
อืม
อืม
แล้วเขามาให้ความหมายว่าเออมันอย่างนั้นจริงๆอ่ะเราก็เลยยิ่งรู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ยดีว่ะดีว่ะมันตีความแบบมันไม่ใช่แค่ตีความ ชั้นเดียวเขาตีความในหลากมิติที่มันมีทั้งมันมีทั้งมันมีทั้งการหยิบยื่น
อืม
ความ
อืม
ความพยายามของผู้ชายคนหนึ่งเนกอะปะ
อืม
อืม
เออแล้วเขากำลังจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะความรักของเราสองคนน่ะมันจะพาเราไป มันจะชนะอุปสรรคทุกอย่างมันจะพาเราไปให้ให้ให้ถึงให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่แบบว่าแหวนมันถูกถอดออกแล้ววางนั่นหมายความว่า
อืม ยอมแพ้
เราก็ไม่ถูกเนาะถูกไหมเราไม่สามารถเป็นคนที่จะสามารถสวมช่อมะกอกนั้นได้อะไรเงี้ยมันมันเนาะมันให้มันให้ทั้งมันให้ทั้งโปรและคอนที่ที่พี่รู้สึกว่าแบบเออเขาตีความเลิศ
อืม
ไม่เมาแล้วเอาเถอะเมากันบ้างเถอะ
ดีงาม
<laughs>
<laughs> นานๆมา
<laughs> ไม่แต่มันแต่มันแต่มันดีจริงๆมันดีจริงๆเรื่องนี้
ใช่
แล้วก็มันเป็นอีกอีกตอนหนึงเนอะที่รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้หวือหวา
อืม
แต่เล่นกับหัวใจเราได้เยอะมากๆในหลายๆ
โดยเฉพาะ
ใช่
ฉาก
แหวนช่อมะกอก
อืม
สังเกตไหม
อันนี้
พี่
ชอบ
พูดเรื่องนี้เลยนะ วิธีการเล่าเรื่องนี่แค่ตอนเดียวหมายความว่าอืม อี พี เดียวสี่ part
อืม
แต่เขาเล่าตัวละครได้แบบโอ้โหยิ่งกว่าซีรีส์บางเรื่องอ่ะนึกออกปะเล่นไปแปดตอนแล้วเส้นเรื่อง
อืม
จริง
ยังไม่ไปไหนอ่ะ เข้าใจพี่ไหม
อืมอืม
อ่า
แต่เนี่ยคือแบบว่า
อืม
เฮ้ย อี พี นี้ อี พี เดียวมีแค่สี่ตอนแต่เส้นเรื่องไปไกลมากขมวดปมให้เราแบบโอ้โหคือ คือเกินครึ่งชีวิตอะ
แล้วเขาเล่าไปแตะทุก
อ่า
ใช่
ตัวเลยเนาะ
เนาะ
ใช่
นึกออกไหม
อืม
เราเล่าเรื่องแบบเราเล่าเรื่องสนุกนะ
อืม
เล่าเรื่องมีจังหวะให้เราได้
ไม่เหนื่อย
เฮ้ยมีทั้งตัวละครเขามีทั้งตัวบริบทรอบข้างที่สร้างความเป็นตัวละครนี้แล้วมันทำให้ตัว
<coughs>
อืม
ละครเนี้ยคือมี character ที่เด่นชัดขึ้นมาแล้วเล่าเรื่องได้อย่างสนุกผูกปมได้อย่าง เออแล้วมันมีบทมันมีอันนี้เข้ามาอีกแล้วตัวบริบทรอบข้าง
อืม
นักแสดง นักแสดงแถวสองไม่ตายด้วย
อืม
อืม
จริงอันนี้เห็นชัด
เออ อืม
เห็นชัดแล้วคือเขาสร้างตัวละครได้แบบเราเซอร์ไพรส์นะเพราะตอนแรกคุณชัยอนันต์อ่ะเปิดมาเนี่ยหมั่นไส้กับเรานะ
เออตอนที่โต๊ะอาหารเนาะงานวันเกิดอ่ะ
เนาะ
ใช่
เออจริงเห็นด้วย
รำคาญอ่ะ
เออเห็นด้วยกับปาย อยากอยู่มหัว
<laughs>
แต่พออยู่ไปเอ้าดี
โบ๊ะบะฮ
เออแบ
เออ
า
บเนาะ support แมวเต็มที่เลยอ่ะเห็นปะ
ส่งเสริม support อืม
เออ เอ้าเขาคนนี้เขาดีนี่หว่าอะไรเงี้ย
แต่บุคลิกเขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเนาะเออเราก็มารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วบุคลิกเขาดูเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคน
เออ
support คนนี่หว่าอะไรเงี้ย
ใจเขาดีเออ
เออ เราก็คิดว่าแบบว่าเอ้ยจะขี้อวดขี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นเนาะป่า
เปล่า
เนี่ยนิสัย
เออ
เอา
พวกเรา
เปล่าเลย
เลย
เนาะนิสัยพวกเราเนาะเจอ
จะขี้อวดมาข่มคนที่ต่ำกว่าอย่างเงี้ยไม่เลยเนาะ
<coughs>
ไม่
เจอปุ๊บ
ใช่
ไม่มีเลย
จัชเลย พวกเราอ่ะเจอปุ๊บจัชเลยนะอืมอีนี่อืมอืมนี่เนาะ
อืม เออจริงพี่
เออ รู้สึกผิดเลย
จริง
<laughs> ต้องต้องขอโทษต้องขอโทษพี่เลโอด้วย
สมควร เลเลโอเลโอมาเลโอมาปิดดีลเหมือนกับการที่แบบว่าลากพวกเราออกไปตบกลางสี่แยก
เออ
เออ
นึกออกไหม คือแบบ
เออ
มึงผิดอีกแล้วเหรอเนี่ยคือแบบว่ากู เออ
พอเออพอมาเจอฉากนั้นก็ไปอ้าวเขา support แมวทุกทางเลยอ่ะ
แล้ว
อืม
อืม
ทุกคน support กันดีมากด้วยนะ
จริง
จริงบ้านนั้นเนาะ
ใช่
เนอะ
เออ
ดีแบบโอ้
เอาจริงๆนะอย่างที่พูดไปตอนที่ดูอ่ะตอนที่ดู trailer อะยังยังคิดว่าเป็นบ้านของมิวด้วยซ้ำนะที่เป็นคนขอต่อรองเรื่องเนี้ย
เออจริง
อืม
ใช
สรุปแล้วคืออ่ามันเป็นบ้านของแมวอ่าซึ่งแม่เขาก็ให้เหตุผลไปแล้วว่าเพราะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่แต่จริงๆ
่
อืม
เราก็อยากแค่อยากรู้ว่า แม่มีปูมอะไรหรือเปล่ามีปูมหลังอะไรหรือเปล่าที่เกี่ยวกับ
มันต้องขนาดนั้น
ไม่
เรื่องฐานะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่รู้ดู ดูแววนะจะไม่มีอะไรมาบอกแล้วมะ
เออแต่ดูท่าแล้ว
หรอ
ความรู้สึกความรู้สึกอะ เหมือนแบบปมแม่น่าจะไม่เคลียร์แค่ปล่อยระเบิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ไม่ คือไม่บอกให้เป็นหินแล้วก็ให้ดูเป็นแบบ
อืม
ผมแม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องแบบ
เออ
อืม
เหมือนตอนเนี้ยคนดูอ่ะมักจะแบบว่าเอาใจช่วยตัวละครแล้วเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า
คนดูก็จะชอบแบบว่าก็เพราะแม่น่าจะมีเหตุผลแบบนี้แบบนี้เขาก็เลยน่าจะเป็นอย่างนี้ทำให้ตัวละคร
อืม
เออ
แมวเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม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 
ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคนดูเดี๋ยวสมัยนี้มันเริ่มแบบอืมหลงรักใคร
เหมือนเราไง
หาเหตุผลนะ
<laughs>
<laughs> เหมือนเราไอ้ปอน
อืมซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็มีชอบอยู่อันนึงด้วยแหละตอนเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงคือมันมีชอบประโยคอยู่ประโยคนึงที่กระปุกพูดอะ
อ่ะฮะ
ว่าแบบว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องของคนสองคน
คนสองคนนะจ๊ะเดี๋ยวจะ
อืม
โอ้
รู้อย่างเงี้ยลดเนาะ
แล้วพูด
ใช่
คำพูดเนี้ยแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยมันคือความจริงมันคือโคตร
ธรรมชาติธรรมชาติ
จริง
ธรรมชาติเลยมันไม่ใช่เรื่องสองคนแต่งงานแต่แม่งเป็นของคนชาวบ้านชาวช่องที่เขาแต่งงานด้วย
จริง
แล้วแล้วฉากนั้นนะกระปุกไม่
แล้วมันคือ
ไม่ได้มาจับมือแล้วพูดแล้วจ้องตาพูด
ใช่
เออ
พูดได้ออกมาแบบ จริงอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่เหมือนพี่เล่าให้น้องฟังอ่ะ
เนี่ย บอกนะ มันไหล มันไหลความเป็นธรรมชาติมากคือมันไม่ยัดเยียดแบบว่า message ที่อยากให้บอกว่าฉันอยากบอกเธอว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนึกออกปะอย่างที่ปายบอกอะคือถ้าสมมติมีการมาจับมือเนี่ยเอาละไม่ใช่แล้วแล้วมันเป็นการคุยกันแบบว่าเจ้
อืม อืม
หนูว่าได้ไหม
อืมพี่น้องคุยกัน
อะไรอย่างเงี้ยหนูเจ้ว่าอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนแบบ
อืม
มันเป็นพี่น้องแบบ
เจ๊ผ่านมาแล้วอะ
เออ
เออ
อืม
พอเจ๊
ไม่
กับประโยค
จะแต่งนะนี่ไง
ได้ใช่ไหม
กับอีกประโยคหนึ่งที่นีนพูดอ่ะ บอกว่าถ้าหางานไม่ได้แม่ต้องให้กลับไปที่บ้าน แต่ไม่อยากกลับเพราะไม่อยากไปตอบคำถาม ป้าข้างบ้าน
เนี่ยมัน
อืม
ประสบการณ์ตรงใช่ไหม
อุ้ย
เอออะไรแบบเนี้ยคือมันคือเรื่องจริงหมดเลยไงมันเป็น
แล้วเขา
ใช่
เรื่องที่
พูด
ใช่
เขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาตะโกนใส่กล้องอ่ะ
เออ
เออ แต่พูดแล้วใช่หมดเลย
พูดเหมือนระบายให้เพื่อนฟังอ่ะฉันขี้เกียจไปตอบคำถามยายป้าข้างบ้านน่ะว่าทำไมถึงกลับมาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เนี่ยมันเป็นแบบว่าเอาเอาเข้าจริงนะพี่ถึงบอกวิธีการเล่าเรื่องเขาเก๋จังเลยอ่ะเขาเล่าเรื่องแบบว่าปมใหญ่ๆความรู้สึกของตัวละครที่มันแบบมันอยู่ในความเป็นมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยมันมีบางอย่างที่มันเหมือนและทับซ้อนกันเนี่ยออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ เล็กน้อยแต่ดูแบบไม่ยัดเยียดอย่างที่ปายบอก
อืม
มันไม่ต้องมาบอกว่าจับมือเพื่อนแล้วตะโกนใส่หน้าหรือแบบว่าจะต้องเน้นซีนอ่ะมันคือพูดเรียบๆนำเสนอแบบพูดเรียบๆง่ายๆมันคือเกิดในคือมึงจะใส่รองเท้าคู่ไหนมามึงก็คือคือรองเท้าไงมึงนึกออกไหมมึงไม่ใช่ใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ยเออมันดี
อืม
ธรรมชาติอ่ะ
ดีใช่โอ้เนาะแล้วก็นี่แหละเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เราชอบเลยนะของ Good Old Days อะ
อื ม
จริง
อืม
อืม
แล้วก็ทิ้งความหน่วงไว้ให้เราอีกแล้วเสมอมา Good Old Day พอเปิดตอนใหม่ อี พี หนึ่งจะหน่วง อี พี สองร้อง
แต่ของเราอะร้อง
ใช่
แต่อีแต่
ตั้งแต่ อีพี หนึ่ง
แต่ตอนนี้ร้องตั้งแต่ อี พี หนึ่งกันไปแล้ว
ใน อีพีหนึ่ง
แต่นี่คือร้องตั้งแต่เบรกสองเลย
จ้ะ
อืม
อืม
เพราะ
แรง
ไม่หรอกเขาเข้าใจนำเสนอ
ฉะนั้นอีพีหน้าก็คงจะนะ
เกียมเกียมเนาะ
อาจจะมี
เตรียม
อาจจะมีคอรัสตามมาด้วย
<laughs> อ๋อเหรอ
<laughs>
ซิมโฟนีออเคสตราเนาะ
เราจะ เราจะเป็นอะคาเปลล่าละกันคนนี้
อืม
ฮู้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 
<laughs>
โอเคครับ
<laughs>
งั้นเอาเป็นว่า อี พี นี้นะกับ part recap เราไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็รอเลยครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะเมื่อมีเวลาว่างนะครับ ก็จะกลับมาทำ reaction แล้วก็ recap Good Old Days ใน อี พี ที่สิบ แน่นอนนะครับ กับ Love Wins นะครับสำหรับ
อืม
อี พี เก้า ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วถ้าใครที่ยังไม่เคยดู Good Old Days หรือดูแล้วอยากดูอีก สามารถรับชมได้ทาง Disney Plus Hotstar นะจ๊ะ
ดิสนีย์ครับ อ่า
สำหรับพวกเรานะครับ Channel Fanboy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ Recap ในวันนี้นะครับ สวัสดีครั
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บบ๊ายบาย